สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสมาชิก FC nummafhak ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะบัณฑิตจอบเหี้ยนในครั้งพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารได้มีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งชื่อว่านายจิตตหัตถ์ซึ่งมีอาชีพเลี้ยงวัวหรือที่เรียกกันว่านายโคบาลวันหนึ่งวัวตัวผู้ของเขาตัวหนึ่งได้หายออกไปจากฝูงหายเข้าไปในป่านายจิตตหัตถ์จึงได้ติดตามวัวเข้าไปในป่าเที่ยวหาอยู่จนกระทั่งได้พบวัวเมื่อเวลาใกล้เที่ยงแล้วเขาไล่วัวตัวนั้นกลับเข้าไปในฝูงพอดีได้ไล่ฝูงวัวไปเลี้ยงในที่ใกล้วิหารซึ่งอันนี้ก็หมายรวมถึงวัดด้วยนะคะตอนนั้นเวลาใกล้เที่ยงแล้วเขายังไม่ได้ทานอาหารเลยจึงรู้สึกหิวเป็นกำลังท่านเห็นว่ามาใกล้วิหารของพระภิกษุแล้วก็คิดว่าเราคงจะได้อาหารอะไรสักอย่างในสำนักพระคุณเจ้าเหล่านี้เป็นแน่แท้นายจิตตหัตถ์จึงไล่วัวเข้าฝูงไปแล้วก็เข้าไปยังวิหารก็คือวัดนะคะไปถึงก็ยกมือไหว้พระภิกษุในที่นั้นก็ยืนในที่ส่วนหนึ่งตอนนั้นอาหารที่เหลือจากพระภิกษุฉันในตอนเช้ายังเหลืออยู่มากพระภิกษุเหล่านั้นเห็นว่าคนเลี้ยงโคคนนี้กำลังหิวจัดก็เลยบอกว่าเชิญโยมทานอาหารเหล่านั้นตามสบายเถิดนายจิตตหัตถ์ก็เลยล้างมือปกติคนอินเดียนะคะเขาก็จะทานอาหารด้วยการเปิบเข้าปากนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทานอาหารเขาก็จะต้องล้างมือนะคะเขาไม่นิยมใช้ช้อนส้อมใช้ตะเกียบหรือว่าอุปกรณ์อื่นใดนะคะแม้ปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังใช้มืออยู่นะคะคนอินเดียคนศรีลังกาเนี่ยนะคะก็จะใช้มือเปิบเอานะคะแต่ว่าบ้านเราเดี๋ยวนี้มันก็จะไม่ค่อยมีจะมีก็แต่คนแก่ๆที่ยังใช้อยู่บ้างนะคะส่วนใหญ่เราก็จะใช้ช้อนส้อมใช้ตะเกียบนะคะแต่ทางอินเดียหรือว่าทางศรีลังกาเนี่ยเขาก็ยังใช้มืออยู่นะคะแล้วจัดการกับอาหารเหล่านั้นอย่างหิวโหยครั้นทานอาหารอิ่มหมีพีมันดีแล้วนะคะนายจิตตหัตถ์ก็ได้เรียนถามพระภิกษุเหล่านั้นว่า วันนี้พระคุณท่านทั้งหลายไม่ได้ออกไปยังที่รับนิมนต์หรือพระภิกษุตอบว่าวันนี้ไม่มีกิจนิมนต์หรอกโยมภิกษุทั้งหลายบิณฑบาตได้ภัตตาหารมากมายเช่นนี้ทุกวันละครั้นได้ทราบเช่นนั้นนายจิตตหัตถ์คิดว่าพระภิกษุเหล่านี้อยู่กินกันอย่างสุขสบายมีอาหารดีๆมากมายฉันทุกวัน ไม่เหมือนกับเราที่ต้องทำการทำงานเหน็ดเหนื่อยทั้งวันก็ไม่สามารถหาอาหารดีๆอย่างนี้ทานได้เลยสักมื้อเราจะเป็นฆราวาสต่อไปทำไมล่ะสู้มาบวชเป็นพระภิกษุอย่างนี้ไม่ดีกว่าหรือคิดได้อย่างนั้นแล้วนะคะนายจิตตหัตถ์ก็ได้เข้าไปกราบพระภิกษุผู้เป็นเถระรูปหนึ่งแล้วขออุปสมบทในสำนักของท่านพระภิกษุรูปนั้นก็บอกว่าเป็นการดีแล้วโยมแล้วก็จัดการทำพิธีอุปสมบทให้กับนายจิตตหัตถ์ครั้นบวชแล้วพระจิตตหัตถ์ก็ได้ฉันอาหารดีๆทุกวันเพียงไม่นานค่ะร่างกายเนี่ยก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แต่เมื่อมีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแล้วนะคะกลับรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตในเพศบรรพชิต เพราะขี้เกียจจะออกไปเที่ยวรับบิณฑบาตจึงตัดสินใจลาสิกขาออกไปครองเพศฆราวาสต่อแต่เมื่อลาสิกขาออกมาทำการทำงานอย่างเดิมได้เพียงไม่นานนะคะร่างกายที่เคยอ้วนท้วนเมื่อครั้งครองเพศบรรพชิตก็พายพร้อมสูบซีดลงไปอีกเมื่อเป็นเช่นนั้นค่ะนายจิตตหัตถ์ก็เริ่มคิดถึงความสุขสบายในเพศบรรพชิตอีกและก็ตัดสินใจกลับไปบวชอีกครั้งแต่พอบวชไปได้ไม่เท่าไหร่ร่างกายก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีขึ้นมาอีกและในที่สุดก็ลาสิกขาออกไปครองฆราวาสอีกครั้งครั้นกลับออกไปครองเพศฆราวาสได้ไม่ทันไรค่ะร่างกายกลับพายพร้อมเริ่มเหน็ดเหนื่อยก็คิดถึงความสุขสบายในเพศบรรพชิตก็กลับไปบวชอีกและบวชได้ไม่ทันไรก็ลาสิกขาออกมาอีกแม่นี่นะคะนายจิตตหัตถ์เนี่ยบวชบวชสึกสึกอยู่อย่างนี้จนถึง6ครั้งเกินกว่า3บวชแล้วนะคะคนไทยเรานี่บอก3บวชนี่ไม่รับไม่ครบด้วยนะแต่อย่างนายจิตตหัตถ์นี่6ครั้งนะคะต่อมาค่ะหลังจากที่นายจิตตหัตถ์ลาสิกขาออกไปครองเพศบรรพชิตครั้งที่6แล้วนะคะวันหนึ่งเขากลับจากทำงานในนาแบกไถแบกคลาดกลับมาบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยเต็มกำลังและคิดว่าจะกลับไปบวชอีกครั้งมาถึงบ้านเขาก็วางไถวางคลาดไว้หน้าบ้านแล้วเข้าไปในบ้านหมายจะเข้าไปเอาจีวรก็คือผ้ากาสวะนะคะที่เก็บเอาไว้จะเอาไปทำการบวชอีกครั้งขณะที่นายจิตตหัตถ์เข้าไปในห้องก็เห็นภรรยาของเขา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตั้งครรภ์ท้องป่องกำลังนอนหลับน้ำลายไหลยืดออกจากปากแล้วก็โกรนเสียงดังคลืดคลาดคลืดคลาดไม่ต่างอะไรกับหมูกำลังนอนร่างกายที่ปรากฏอยู่ต่อหน้านายจิตตหัตถ์ตอนนั้นไม่ต่างอะไรกับซากศพที่ผุพองน่าเกลียดน่าขยะแขยงเต็มทีนายจิตตหัตถ์ได้เห็นดังนั้นก็ได้อารมณ์ว่าสังขารเหล่านี้ไม่เที่ยงหนอเราเที่ยวบวชบวชสึกสึกอยู่ก็เพราะผูกติดในสังขารนี้เองคิดได้อย่างนั้นแล้วนะคะนายจิตตหัตถ์ก็เข้าไปหยิบจีวรแล้วเอาเคียนเอวเดินออกจากบ้านไปหมายจะไปบวชในสำนักเดิมตอนนั้นแม่ยายของเขาซึ่งอยู่ในบ้านติดกันเห็นนายจิตตหัตถ์เอาจีวรเคียนเอวเดินลงจากบ้านไปก็เกิดความสงสัยว่าตานี่จะไปไหนอีกก็เพิ่งกลับมาจากป่าเมื่อครู่นี้เองจึงได้เข้าไปดูลูกสาวในห้องครั้นเห็นลูกสาวกำลังนอนหลับน้ำลายไหลยืดอยู่ก็คิดว่าที่ลูกเขยออกจากบ้านไปก็คงเพราะเห็นความน่าทุเรศของลูกสาวแล้วเกิดความรำคาญจึงได้ทิ้งไปเสีย นางจึงทุบลูกสาวแรงๆเพื่อปลุกขึ้นมาพร้อมด่าว่าตัวดีมามัวนอนหลับเป็นแม่หมูอย่างนี้ไม่รู้หรอกหรือว่าผัวเองเขารำคาญทิ้งเองไปแล้วฝ่ายลูกสาวตื่นจากนอนงัวเงียงัวเงียก็ถามแม่ว่าเกิดเรื่องอะไรกันหรือผู้เป็นแม่ก็บอกว่าผัวเองเขาเอาจีวรเดินหายไปจากบ้านเขาจะทิ้งเองไปอีกเพราะเขารำคาญเองนี่แหละลูกสาวจึงล้มลงนอนต่อพร้อมบอกแม่ว่าโถนึกว่าเรื่องอะไรแม่ไม่ต้องตกใจหรอกแต่นั่นจะไปบวชได้ไม่เกิน7 วันก็กลับมาเองล่ะที่นางบอกแม่เช่นนั้นก็เพราะมั่นใจว่านายจิตตหัตถ์ผู้เป็นสามีคงจะไปบวชอีกและนางก็เชื่อว่าเขาคงจะบวชอยู่ได้ไม่เกิน7 วันก็คงจะลาสิกขาออกมาหานางอีกเช่นเคยเพราะเขาทำเช่นนั้นมาแล้วถึง6 ครั้งฝ่ายนายจิตตหัตถ์ไปถึงวิหารแล้วก็เข้าไปหาพระเถระที่เคยบวชให้ไปเรียนท่านว่าจะขอบวชอีกครั้งพระเถระท่านนั้นเกิดความเบื่อหน่ายในความโลเลของนายจิตตหัตถ์เต็มทีแล้วจึงได้บอกปัดไปว่า อาตมาไม่สามารถบวชให้โยมได้อีกหรอกความเป็นสมณะไม่มีอยู่ในตัวโยมหรอกหัวของโยมไม่ต่างอะไรกับหินลับมีดโกนแล้วโกนอีกอยู่อย่างนั้นนายจิตตหัตถ์ก็อ้อนวอนต่อไปว่าท่านอาจารย์ขอรับได้โปรดอนุเคราะห์กระผมอีกสักครั้งเถอะขอรับพระเถระรูปนั้นก็จำใจต้องบวชให้นายจิตตหัตถ์อีกครั้งด้วยความเกรงใจเพราะว่าเคยอุปการะกันมาก่อนคราวนั้นครั้นบวชแล้วพระจิตตหัตถ์ก็ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังประกอบกับที่ได้อารมณ์วิปัสสนา มาจากเมื่อตอนเห็นภรรยานอนหลับ หลังจากบวชเพียง3 วัน ท่านจึงสำเร็จอรหันต์แต่ก็ไม่มีใครทราบ ฝ่ายพระภิกษุทั้งหลายภายในวัดเห็นว่าครั้งนี้พระจิตตหัตถ์บวชอยู่นานกว่าทุกๆครั้ง จึงได้ถามว่าจิตตหัตถ์ท่านชักช้าอยู่ทำไมล่ะ ได้เวลาลาสิกขาอีกแล้วไม่ใช่หรือพระจิตตหัตถ์ตอบว่าครั้งกระโน้นที่กระผมลาสิกขาออกไปก็เพราะยังมีความเกี่ยวข้องในจิตใจแต่บัดนี้ความเกี่ยวข้องต่างๆผมตัดได้หมดแล้วกระผมจะไม่ลาสิกขาออกไปอีกพระภิกษุได้ยินเช่นนั้นก็คิดกันว่าพระจิตตหัตถ์พูดโกหกทั้งที่ในจิตใจยังไม่สามารถตัดความเกี่ยวข้องผูกพันในฆราวาสได้แต่กลับมาพูดว่าตัดความเกี่ยวข้องต่างๆได้แล้วภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงได้ไปสู่สำนักของพระพุทธเจ้าทูลพระพุทธองค์ถึงความประพฤติอันไม่สมควรของพระจิตตหัตถ์เพราะคิดว่าพระจิตตหัตถ์กล่าวโกหก พระพุทธองค์รู้แจ้งในเรื่องนั้นดีจึงได้ตรัสตอบภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าจิตตหัตถ์ไม่กล่าวโกหกอย่างที่พวกเธอเข้าใจหรอกตอนนี้เขาตัดความเกี่ยวข้องต่างๆได้แล้วจริงๆบัดนี้เขาสำเร็จอรหันต์แล้วทั้งนี้ก็เพราะเมื่อก่อนนั้นจิตใจของเขายังไม่มั่นคงไม่รู้พระสัทธรรมจึงได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อย่างนั้นแต่บัดนี้เขาสามารถละบุญและบาปทั้งปวงได้แล้ว ต่อมาวันหนึ่งพระภิกษุทั้งหลายได้สนทนากันในธรรมสภาว่าชื่อว่ากิเลสนี้เป็นของหยาบจริงๆเนาะกุลบุตรที่ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งความอรหันต์ยังถูกกิเลสทำให้มัวหมองจนถึงกับต้องเที่ยวบวชบวชสึกสึกอยู่ถึง7 ครั้งกว่าจะได้บรรลุอรหันต์ ครั้งนั้นพอดีได้เวลาพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังธรรมสภาและครั้นพระองค์เสด็จไปถึงและได้ประทับนั่งเป็นที่เรียบร้อยเห็นพระภิกษุทั้งหลายกำลังสนทนากันอยู่ก่อนแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอกำลังสนทนากันเรื่องอะไรพระภิกษุเหล่านั้นทูลเรื่องที่กำลังสนทนาให้พระองค์ทราบและครั้นทราบเช่นนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายจริงอย่างที่พวกเธอพูดกันนั่นแหละกิเลสเป็นของหยาบจริงๆและถ้ากิเลสทั้งหลายมีรูปร่างจนใครก็สามารถเก็บบรรจุไว้ในภาชนะอะไรได้เราว่าจักรวาลนี้แคบเกินไปสำหรับใช้เป็นที่บรรจุกิเลสเหล่านั้นคงจะไม่มีอะไรใหญ่โตเพียงพอ สำหรับบรรจุกิเลสทั้งหลายได้หรอกกิเลสเหล่านี้ย่อมทำให้บุรุษที่ถึงพร้อมด้วยสติปัญญาเช่นเราให้มัวหมองได้แล้วจะครหาอะไรกับคนอื่นๆเราเองก็เคยอาศัยข้าวฟ่างและลูกเดือยเพียงครึ่งทนานกับจอบเฮี้ยนเฮี้ยนเล่มหนึ่งทำให้ต้องบวชบวชสึกสึกอยู่ถึง6ครั้งเหมือนกันภิกษุเหล่านั้นทูลว่าเมื่อไรพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าเมื่อครั้งที่เราถือชาติเป็นนายกุฏฐานบัณฑิตพวกภิกษุเหล่านั้นอยากทราบเรื่องราวเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ถือพระชาติเป็นกุฏฐานบัณฑิตจึงได้ทูลขอให้พระองค์ทรงเล่าให้ฟังพระพุทธเจ้าได้ทรงเล่าให้ฟังว่าในอดีตกาลเมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสีได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อกุฏฐานบัณฑิตเขาได้บวชเป็นนักบวชอยู่ในป่าหิมวัน8เดือนเมื่อถึงฤดูฝนพื้นดินชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนก็คิดว่าในเรือนของเรามีข้าวฟ่างกับลูกเดือยอยู่ครึ่งทนานและมีจอบเหี้ยนอยู่เล่มหนึ่งบัดนี้แผ่นดินก็ชุ่มฝนเหมาะที่จะปลูกพืชผักข้าวฟ่างและลูกเดือยเหล่านั้นถ้าเก็บไว้เฉยๆก็จะเน่าเสียเปล่าอย่ากระนั้นเลยเราควรสึกออกไปปลูกข้าวฟ่างและลูกเดือยก่อนดีกว่าเมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วกุฏฐานบัณฑิตก็สึกออกมากลับมาบ้านเอาจอบเหี้ยนไปพรวนดินทำแปลงปลูกข้าวฟ่างและลูกเดือยเมื่อปลูกเสร็จแล้วก็เอาจอบเหี้ยนไปเก็บไว้ที่บ้านดังเดิมและเมื่อข้าวฟ่างกับลูกเดือยเจริญเติบโตจนเก็บเกี่ยวผลได้ก็จัดการเก็บเกี่ยวพืชผลแล้วแบ่งเม็ดข้าวฟ่างและลูกเดือยเก็บไว้สำหรับทำพันธุ์ครึ่งทนานส่วนที่เหลือก็ใช้กินจนหมดและเมื่อกินหมดแล้วก็คิดว่าเราจะไปบวชอีก8เดือนแล้วก็ได้ไปบวชอีก8เดือนพอฝนชุ่มก็สึกออกมาปลูกข้าวฟ่างและลูกเดือยอีกครั้นเสร็จกิจในไร่ในนาก็เก็บจอบเหี้ยนไว้และแบ่งข้าวฟ่างและลูกเดือยไว้ทำพันธุ์อีกครึ่งทนานและก็กลับไปบวชอีก8เดือนและเมื่อแผ่นดินชุ่มฝนก็สึกออกมาปลูกข้าวฟ่างและลูกเดือยอีกเขาบวชบวชสึกสึกอยู่อย่างนั้นถึง6ครั้งต่อมานายกุฏฐานบัณฑิตคิดได้ว่าเพราะข้าวฟ่างกับลูกเดือยครึ่งทนานและจอบเหี้ยนเล่มนี้ทีเดียวเชียวที่ทำให้เราต้องบวชบวชสึกสึกอยู่ถึง6ครั้งอย่ากระนั้นเลยเราเอาข้าวฟ่างกับลูกเดือยและจอบเหี้ยนเล่มนี้ไปทิ้งเสียดีกว่าเพื่อจะได้ไม่ต้องผูกพัน ในมันอีกครั้นคิดได้เช่นนั้นแล้วกุฏฐานบัณฑิตก็จัดการเอาจอบเหี้ยนเล่มนั้นและเม็ดข้าวฟ่างพร้อมกับเม็ดลูกเดือยครึ่งทนานใส่ห่อไปหมายจะเอาไปทิ้งที่ริมแม่น้ำคงคาแต่เมื่อไปถึงแม่น้ำคงคาก็คิดว่าถ้าเราทิ้งลงไปในแม่น้ำคราวหลังถ้าเราเกิดคิดจะมาปลูกพืชผักอีกจะมางมจอบนี้ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะทิ้งมันไปยังที่ที่เราไม่สามารถหาคืนมาได้อีกตลอดไปคิดได้อย่างนั้นแล้วนายกุฏานบัณฑิตก็จัดการเอาจอบเหี้ยนกับเม็ดข้าวฟ่างและลูกเดือยทั้งหมดห่อเข้าด้วยกันแล้วผูกเศษผ้าหลับตาแกว่งห่อผ้านั้นเหนือหัวแล้วก็ปล่อยไปในแม่น้ำคงคาโดยไม่ลืมตาดูเพราะเกรงจะเห็นที่ตกแล้วจะจำได้เมื่อทิ้งจอบเหี้ยนและข้าวฟ่างกับลูกเดือยเหล่านั้นไปแล้วนายกุฏานบัณฑิตก็ร้องออกมาด้วยความดีใจว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วพอดีตอนนั้นพระราชาแห่งกรุงพาราณสีได้จัดทัพออกไปทำการปราบปรามพวกโจรผู้ร้ายที่อาละวาดอยู่ตามชายแดนและได้รับชัยชนะกลับมารับสั่งให้ตั้งค่ายพักที่ริมแม่น้ำคงคาตอนนั้นพระราชาได้เสด็จลงไปสงสนานพระวรกายในแม่น้ำคงคาจึงได้ยินเสียงร้องตะโกนของนายกุฏานว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วก็เกิดไม่พอพระทัยจึงได้เสด็จขึ้นไปยังที่นายกุฏานยืนอยู่ไปถึงก็ตรัสว่าเราผู้เป็นพระราชาแม้จะได้ยกทัพไปปราบศัตรูได้ราบคาบแล้วก็ยังไม่ร้องตะโกนบอกใครว่าชนะแล้วแต่เจ้าสิชนะอะไรกันเชียวถึงได้มาร้องตะโกนบอกใครต่อใครว่าชนะแล้วชนะแล้วนายกุฏานบัณฑิตได้ทูลว่าการที่พระองค์เสด็จนำทหารไปทำการปราบปรามพวกโจรจนราบคาบนั้นถือได้ว่าพระองค์ชนะเพียงโจรภายนอกแต่ข้าพระองค์ได้ชนะโจรคือกิเลสภายในร่างกายของข้าพระองค์เองจึงถือได้ว่าชนะภายในอันการชนะกิเลสนั้นเป็นการชนะที่เด็ดขาดแต่การชนะศัตรูภายนอกนั้นยังไม่ถือเป็นการชนะอันเด็ดขาดเพราะสักวันศัตรูอาจจะชนะเรากลับบ้างฉะนั้นการชนะภายในจึงเป็นการชนะที่ดีที่สุดนายกุฏานบัณฑิตกล่าวจบแล้วก็ได้กล่าวคาถาภาษิตว่านะตังชิตังสาธุชิตังยังชิตังอวชียะติ ตังโขชิตัง สาธุชิตัง ยังชิตัง นาวชียตีติ ความชนะใดกลับแพ้ได้ ความชนะนั้นไม่ใช่ความชนะที่ดี ส่วนความชนะใดที่ไม่กลับแพ้ ความชนะนั้นเป็นความชนะที่ดี ครั้นกล่าวคาถานั้นจบ นายกุฏฐานบัณฑิตก็ได้มองแม่น้ำคงคายังกสิณมีน้ำเป็นอารมณ์ให้บังเกิดจนได้บรรลุคุณวิเศษนายพระราชาครั้นได้สดับพระคาถานั้นแล้ว ก็เกิดเลื่อมใสศรัทธาในตัวมหาบุรุษกุฏฐานบัณฑิตจึงยกมือไหว้แล้วได้ส่งขอผนวดพร้อมกับกองกำลังทหารทั้งหมด พระราชาพร้อมกับทหารทั้งหมดที่ไปตั้งค่ายอยู่ในที่นั้นจึงได้บวชในสำนักของมหาบุรุษกุฏฐานบัณฑิตละทิ้งให้เมืองนั้นเป็นเมืองร้างว่างผู้ครองเมือง พระราชาเมืองใกล้ๆทรงทราบว่าพระราชาเมืองพาราณสีทรงผนวดเสียแล้วก็จัดทัพมาหมายจะยึดราชสมบัติเอาเป็นเมืองขึ้น แต่เมื่อมาถึงเมืองพาราณสีซึ่งได้ชื่อว่าเมืองที่มั่งคั่งรุ่งเรือง แต่กลับว่างเปล่าจึงทรงดำริว่าพระราชาแห่งเมืองนี้ยอมละทิ้งทรัพย์สมบัติและเมืองอันรุ่งเรืองป่านนี้ไปผนวด แสดงว่าการผนวดนั้นไม่ใช่ของต่ำ แม้เราก็ควรจะผนวดด้วย จึงเข้าขอผนวดในสำนักของมหาบุรุษกุฏฐานบัณฑิต พร้อมกับทหารทั้งหมดที่ยกทัพมา พระราชาเมืองอื่นๆรอบๆกรุงพาราณสี7เมืองยกทัพหมายจะยึดเอาพระราชสมบัติของพระราชาแห่งกรุงพาราณสี แต่เมื่อได้มาเห็นความมั่งคั่งและรุ่งเรืองของเมืองนั้น และทราบสาเหตุที่พระราชากรุงพาราณสีออกผนวดก็ตัดสินพระทัยออกบวชตามพร้อมเหล่าทหารหมดทุกพระองค์ ครั้นทรงเล่าอดีตนิทานนั้นจบแล้ว พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษกุฏฐานบัณฑิตในครั้งนั้น คือเราในบัดนี้นั่นเอง